สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำ Blueberry Muffins นะคะ ส่วนผสมจะมีดังนี้นะคะ มีบลูเบอรี่นะคะ ไข่ไก่ extra vanilla sour cream แป้งเค้กนะคะ น้ำตาลทราย เนย แล้วก็ส้มนะคะ ส้มนี้เราจะใช้เฉพาะเปลือกมันนะคะ เราจะขูดเอาเฉพาะเปลือกมันออกนะคะ ส่วนอัตราส่วนผสมนี้นะคะ จะใส่ไว้ให้ด้านล่างนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันเลยค่ะ ค่ะ แล้วก็ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ เราใส่บลูเบอรี่ลงไปนะคะ ส่วนบลูเบอรี่นี่เราต้องล้างก่อนนะคะ หลังจากล้างเสร็จนะคะ เราก็ซับกระดาษทิชชู่ให้แห้งนะคะ แล้วก็ก่อนที่เราจะใส่ลงไปในแป้งนะคะ เราก็ใส่แป้งไปในบลูเบอรี่ก่อนนะคะ เพื่อจะไม่ให้บลูเบอรี่มัน แตกหรือช้ำง่ายนะคะ เราเทลงไปนะ ขั้นตอนนี้นะคะ เรา คนเบาๆนะคะ ค่ะ คนเบาๆนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้บลูเบอรี่มันแตกนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเสร็จแล้วเรามาดูกันอีกทีนึงค่ะ ค่ะ นี่ก็ถ้วยที่เราเตรียมไว้ใส่มัฟฟินนะคะ อันนี้เสร็จแล้วเราจะเตรียมใส่นะคะ เดี๋ยวเสร็จแล้วเรามาดูกันอีกทีค่ะ เสร็จแล้วค่ะ Blueberry Muffins ค่ะ น่ากินมากๆ ก็ confirm นะคะว่าอร่อยจริงๆ ลองทำกันดูนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ กด Subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้กันต่อไป ขอบคุณมากที่ติดตามชม สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ